เราจะรีวิวนะคะ ใครที่หาอะแดปเตอร์มือถืออยู่อ่ะ ตัวนี้ราคาถูกนะคะ แล้วก็สามารถใช้ได้กับ Vivo iPad นะคะ Samsung Xiaomi แต่ Oppo ไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็ iPad Pro อันเนี้ยไม่แน่ใจต้องไปลองดูนะคะ เพราะว่าที่บ้านมีแค่นี้ นี่ อันนี้ Vivo V20 Pro นะคะ ตัวนี้ไม่มีช่อง 3.5 นะคะ Vivo เห็นไหม มันจะมีแค่ Type C นะคะ แล้วเราจะต่อยังไงคะอ่ะ เอาสายชาร์จนะคะของ vivo เสียบเข้า Type C ตรงนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราต้องมีตัวแปลงก่อนอ่ะ หูฟัง Type C อันนี้นะคะ เสียบเข้าไปที่ตัวแปลงตรงนี้ ทีนี้หูฟังเราก็จะเป็น USB แล้วเราก็เสียบเข้าไปที่ช่อง USB ช่องนี้นะคะ เรียบร้อย แล้วเราก็เสียบเข้ามือถือ อันนี้ใช้ได้ Vivo Samsung Xiaomi iPad นะคะ ที่บอกที่เป็น Type C เนี่ยใช้ได้เลยเนี่ย เห็นไหม มันก็จะเป็นช่องหูฟังนะคะนี่ แล้วก็ช่องนี้จะเป็นช่องชาร์จ ชาร์จเข้านะคะ ทุกคนดูได้ เนี่ย ทุกคนเห็นไหมอ่ะ โฟกัสให้ มันชาร์จเข้านะ เห็นไหมเนี่ย มันชาร์จอยู่อ่ะทุกคน แต่ในนี้มันไม่ค่อยชาร์จเลย แต่ว่ามันชาร์จอยู่ แล้วก็ฟังเพลงได้นะคะ ฟังเพลงได้ คุยโทรศัพท์ได้ แล้วก็อัดเสียงได้ เห็นไหมมันไม่มีเสียงอะไรออกมา เห็นปะ เพราะว่าเสียงมันออกอยู่ในหูฟัง แล้วก็สามารถปรับ นี่นะคะ ตัวแปลงใช้ได้เลยของโฮโคอ่ะ เนี่ย หรือว่าใครจะเล่นเกมต่อเมาส์คีย์บอร์ดอะไรเยอะกว่านี้ก็ต้องใช้เป็นตัวใหญ่ อันนี้คือตัวเล็กเนี่ย ต่อแบบนี้ได้เลยนะคะ ดีกว่าไอ้ที่มันเป็นสองช่อง ดีกว่าไอ้ที่มันเป็นสองช่องมากๆเลยจะบอก เนี่ย รองรับเพราะว่าตรงช่องนี้มันรองรับ PD ไงทุกคนรองรับ fast charge นะคะ แล้วก็มือถือรุ่นใหม่ๆ รู้สึก HB14 จะรองรับ PD 20 วัตต์นะทุกคน HB14 อ่ะ รองรับ PD 20 วัตต์นะคะ ถ้าใครอยากได้ 60 วัตต์ต้องเป็นตัวใหญ่แบบนี้ อันนี้คือ HB14 เนี่ย ใครที่มือถือเกิน 20 วัตต์ขึ้นไปอาจจะต้องใช้เป็นเนี่ยพวกนี้นะ เอ้ย อันนี้ 100 วัตต์ นี้ 100 วัตต์ 60 วัตต์ น่าจะตัวนี้มั้ง อ้าว ตอนแรกมันเป็น 60 วัตต์เอง เป็น 100 วัตต์แล้วอะทุกคน HB28 ไปตามนะคะ บอกพิกัดแล้ว